ตอนนี้เราจะมาถึงทางเข้าที่จะไปซื้อของแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นตรงส่วนที่ ขาย เอ่อหมูแผ่นทอดกรอบ ของโรงงานพี่ญาคนรุม นี่ค่ะ เอาหมูมา หมูแผ่นมาวางเป็นแผ่นๆๆๆแล้วก็ลงทอดนะคะ เมื่อทอดได้ที่แล้วก็เอามาแผ่ ให้กรอบแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงอย่างนี้นะคะ เดินถ่ายไปเรื่อยๆ